เอาล่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็มีผม YUHMA ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันใน HonkaiStarRail นะครับและนี่คือ Simulated Universe รอยแยกมิติระนาบนะครับ ที่จะทำให้ เอส ยู นะครับ drop รางวัล สอง เท่า เป็นจำนวน สิบสอง ครั้งในระยะเวลา หนึ่ง สัปดาห์นะฮะ ซึ่งแน่นอนครับผมเตรียมมาแล้ว นี่ผมมี แปด อัน แล้วก็เดี๋ยวผมมีเอ่อ Refuel อีกนะครับ ก็ได้มาสามเซตพอดีอ่ะก็คือ สิบสอง อันรวดเดียวเลย ซึ่งถ้างั้นก็ ไปกันเลยไหมนะฮะแค่นี้แหละ คือด้วยความที่ช่วงนี้ผมกำลังแบบว่าหาของให้คาฟก้าใช้งานนะครับ ตอนนี้ได้เซตเอ่อ relic อันนี้มาแล้ว sub stat ก็ยังไม่ค่อยดีนะ attack ยังไม่ถึง สามพัน เลยฮะ อย่างที่เห็นนะ คิดว่าน่าจะปรับได้อีกนะฮะ แล้วก็ถ้าเปลี่ยน สอง ตรงนี้นะครับ ไอ้สองเซตเนี่ยให้เป็นตัวของเอ่อเพิ่ม damage สายฟ้ากับ Attack ที่ตรงสายมีพวกความเร็วมีพวกอัตราสร้างสถานะ แล้วก็ได้ buff ของเอ่อโลกนี้มันได้อะไรนะไอ อันนี้นะครับ เพิ่มความเสียหายที่สร้างขึ้นได้เออตรงเนี้ยเพิ่ม damage เนี่ยเพิ่ม damage ธาตุนะครับผมบอกเลยนะว่าคาฟกาเราจะแบบโคตรดีนะฮะก็เลยโอเค ถ้างั้นก็ไปกันเลยไหมนะครับ ซึ่งไหนๆก็เพิ่งปรับเซต artifact คาฟกามานะครับ ก็เออ relic เป็นเซตนี้ล้วนแล้วอยากลองไปใช้ดูเหมือนกันนะฮะว่าจะเก่งขึ้นหรือเปล่าแล้วก็พี่เวลผมแยกของไปใช่ไหมเออผมเอาพี่เวลออกดีกว่าปะนะฮะผมเปลี่ยนพี่เวลเป็นคนอื่นดีกว่าเออพี่เวลก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นส่วนลบล้างอีกคนนึงใครดี ลบล้างที่เก่งๆอ๋อคนนี้ไงผมลืมไปได้ไง เอส ยู นะครับ เอส ดับเบิลยู เอส ยู เอส ดับเบิลยู ไปลบล้างนะฮะแล้วก็เดี๋ยวกินอาหารแล้วก็ไถเลยเออแต่ผมยังไม่ได้ทำอาหารมาเพิ่มเลยไปฮะ
落ち着いて。
ลบล้างนะฮะ no action แล้วกัน โอ้ไฟช็อตหลักหมื่นแล้วฮะ เหมือนจะแรงปะน่าจะแรงแล้วนะ ตอนเนี้ย มาฮะสำหรับอันแรกที่เราจะได้กันก็คือตัวนี้แหละ แต่เดี๋ยวต้องตีบอสตัวแรกให้ตายก่อน elite ตัวแรกนะฮะ เพื่อกด relic ครั้งแรก <laughs> กดกาชา ทะลุ defense <laughs> คือ damage มันมั่วมากเลย โอ้แล้วได้ suspicion มาต้นเกมฮะ โคตรเดือด มาฮะ อันแรก เกลือไม่เกลือ เพิ่ม damage กายภาพ เฮ้ย อย่างน้อยให้ลูกาได้ อ่า อันนี้ attack เหรอ ติงหวินหรอ defense ไออันนี้ไม่น่าได้ใช้นะ ใช่ไหม ไม่มีตัวละคร dot ที่ scale defense เนาะ โอเค โอเค ถือถือว่าได้อยู่ อย่างน้อยเมื่อกี้ได้เอ่อของลูกามานะครับ เพิ่มอัตราสร้างสถานะเมื่อกี้ใช้ได้นี่หว่า วีทอตเตอร์ โอ้เร่ง action ไม่ดีนะครับ ถ้าจะเอาทอตเตอร์อ่ะอย่าเก็บอันนี้ เอาอันนี้ได้นะรหัสประหลาดน่าจะดีสุดแล้วนะครับ ในกรณีที่เราเจอทอตเตอร์ ซึ่งอย่าใช้ Silver Wolf เปิด หมายถึงใช้ Silver Wolf เปิดอะดีสุด แต่ว่ามีโอกาสที่จะพลาดสูงมาก เพราะว่าถ้าสมมติยิงไม่โดนอ่ะแป๊กเลยนะ ใช้คาฟก้า safe สุด เนี่ยฮะ เปิดไฟขึ้นมา ทอตเตอร์เฟื่องฟูนะ ยิ่งกด ultimate ยิ่งเจ็บตัว ตายหมด แล้วได้เบิล turn พลังงานเต็มพอดี สวย โอเค ลบล้างเนี่ย ลบล้าง แล้วก็ลบล้าง แล้วก็ลบล้าง Suspicion เดือดเดือดเลย เอ่อ แต้ม skill ต่อสู้ แต้มเทคนิคไม่พอละนะครับ งั้นตีเลย ต่อยแบบธรรมดา ลบล้าง Suspicion ลด Attack ดูแรงดีใช่ไหมถ้าผมเอาลบล้างนี้ดีกว่า เสร็จปุ๊บ อันนี้เพิ่มความแม่นยำนะครับ โอ้โห สวยงาม เรียบร้อย โอเค เกลือไม่เกลือ ไป เอฟเฟกต์ทำลายล้าง อันนี้ไม่น่าใช่ปะ damage กายภาพมาสองอันแล้วนะ damage จินตภาพหรอ มันใช่เหรอ แปลกๆนะ แปลกๆนะ คนดีแห่งกาแล็กซี่พรสามดาวมา heal กระจายปะล่ะ คีเมเตอร์ เอาตังค์ร้อยสี่สิบกว่าบาทซื้ออะไรได้ อัปเกรดสองดาวหรือหนึ่งดาวได้ ซึ่งถ้างั้นผมเลือกอัปเกรด อ่า เพิ่มพลังเพิ่มพลังงานเพิ่มนะครับ เป็นสามหน่วยต่อ dot หนึ่ง แล้วเราต้องกินอาหารไหม ไม่ต้องกินหรอก <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว อาหารชุบมันกินได้ด้วยเหรอ ผมเพิ่งรู้ อ๋อ พวกฟื้นฟูแต้มเทคนิคก็กินได้แล้วเหรอ เอ้า แบบนี้เราก็ยัดแต้มเทคนิครัวๆได้แล้วเดี๋ยวครับ อ๋อ งั้น โอ้โห เล่นสบายจัดเลยนะ <laughs> จริงๆแล้วอะอ่ะ ให้ครับกล้าเปิดดีกว่า ถ้าซิลเวอร์วูฟเปิดจะมี debuff แถมให้หนึ่งอันก่อน โอ้ย ตอนแรกผมนึกว่ากินได้แต่อาหารที่มันพวกโจมตีหรือว่าป้องกันไง เพิ่งรู้ว่ากินอาหารแบบเทคนิคได้ด้วย โอ้โห กินอาหารชุบก็ได้ เอ้าแบบนี้ชุบก็โกงอะดิ พูดโกงเลยนะ คือแค่รอดคนหนึ่งก็แบบทั้งทีมแบบสุขภาพดีได้ โอ้โห อ้าวแล้วใน swarm swarm ก็ใช้ได้เหรอ ถ้า swarm ใช้ได้ก็ยิ่งไปเรื่อยเลยนะ แบบมั่วซั่วมากเลยนะฮะ อ้าวแล้วแบบนี้ซิลเวอร์วูฟจะยัดจุดอ่อนใครอะ turn ซิลเวอร์วูฟไปถึงหรือยัง อ่ะฮะ ตัวนั้นน่าจะจุดอ่อนจินตภาพนะครับ ซึ่งเราไม่มีในทีม อ่า ตีมั่ว โอเค
増やしていこう。
อ่า โอเค ซิลเวอร์วูฟไม่ได้เหมาะกับการสู้เหยียนชิงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็เล่นได้แหละ เหลือจินตภาพสองตัว ตายทั้งสองต้นครับ แต่ก็พอเหลือดาบสองเล่มครับ มันไม่ได้แรงขนาดนั้นหรอก ถ้าทีมฟลักซ์ แล้วเข้า turn ดาบพร้อมกับ stack เต็มๆ เกือบหมดหลอดนั้นน่ะ มาแล้ว โอ้ก็ก็แรงนะ คือถ้าผมไม่มีลด attack อาจจะเจ็บกว่านี้ก็ได้ เรียบร้อยฮะ clean clean นะ จากนั้นมา สองรอบ ฟึบ เอฟเฟกต์ทำลายล้างอ๋อผมไม่ได้เล่นเอฟเฟกต์ทำลายล้างอะดิ เดี๋ยวทุกอันเลยปะเนี่ย เอฟเฟกต์ทำลายล้าง อ่าเฮ้ยเดี๋ยวมันมีตรงนี้ด้วยเหรอ ผมมองไม่เห็น defense อีกแล้วเหรอ เอช พี Attack อ่า อย่างน้อยอันนี้ใส่ Attack ได้ แต่ Substat ไม่ค่อยดี ผมอยากได้ speed อะ เอช พี อีกแล้วอืม damage จินตภาพ จินตภาพมันไม่มี dot ป่ะ ขาดทุน อืม ไม่เป็นไร อีกรอบหนึ่ง อีกสองรอบจะหักนะฮะซิลวูฟสรุปซิลวูฟดีไหมหรือว่าผมใส่คนอื่นไปดีกว่า มีคนที่ว้าวกว่านี้ไหมว้าวแบบว้าวเลยอะเปล่าปะลด defense แบบหมู่ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเล่นจุดอ่อนน้ำแข็งด้วย ผมว่าเปล่าทรงดูดีกว่าซิลวูฟนะ แล้วมีปลด ปลด debuff ไอ้ปลด buff ด้วย ซึ่งถ้าปลด buff ได้ผมไม่แน่ใจว่า อ้อแต่ไม่น่าใช้กับหัวหน้าทีมนี้ได้ ปลด buff ใช้กับใครได้บ้างอ่ะ น่าจะใช้กับใครไม่ได้เลยนะ นอกนั้นก็คาร่าโทปาสปะล่ะ เล่นใครดี คือโทปาสก็ relic ยังน้องอยู่อะนะครับ ยังไม่อยากใช้เลยอะลองเปล่าดูแล้วกันนะครับ เปล่า speed ร้อยห้าสิบไปโคนเจ็ดสิบโอเคนะ relic ความเร็วสอง อี หก ไป ลองดูซิลบล้างเหมือนเดิมนะครับ อันนี้มาเป็นแบบว่าลบแบบลบศัตรูเป็นหมู่ เป็นหมู่เป็นหมู่ ผมจำได้ว่าผมโยก relic มาปะ เอช พี ใช่ โยกมาจากใครนะ ต้องเป็นรีพลังงาน ผมเอาให้ใครใส่ไปอ่ะ อ๋อน้องไปหรอ เปล่าใส่นี้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ ถ้างั้นถอดก่อน ใช่ เปล่าใส่นี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าหาฟื้นฟูพลังงานไม่ได้ อ่ะ หวังว่าวันนี้จะได้แล้วกันนะ นี่ขโมยน้องไปมาใส่ เอช พี ความเร็วตามสร้างสถานะ โอเค สวย สวยมาก ร้อยห้าสิบเจ็ดครับ
さようなら。
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ถือว่าแรงปะโอ้ย ก็ถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้ที่ผม
そうよ、一体。
ปั้นคาฟก้ามาก็ถือว่าเกือบเท่าตัวเลยนะ <laughs> กับแบบว่าบิวดั้งเดิมอะบิวที่แบบใส่มาตั้งแต่ตอนที่เอ่อเพิ่งเพิ่งได้คาฟก้ามาเลยครับ ก็ก็ไม่เคยเปลี่ยน relic เลย ถืออันนั้นมาตลอด แต่พอช่วงนี้เริ่มฟาร์ม relic ด้วยแหละ ก็เลย มีนู่นมีนี่มีนั่นให้เปลี่ยนเรื่อยๆ ก็ happy อย่างมากนะครับแรงดี อันนี้คือแรงยังไม่รู้นะครับ แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันแรงแล้ว เย้ ลบล่าง ลบล่าง น่าจะมีคีย์ลัดให้กดแบบ ในอ่าในเอเชียเหลี่ยมครับ มันจะมีคีย์ลัดเป็น เอ่อ shift ปุ่ม shift กับตัวเลขนะครับ หนึ่ง สอง สาม shift ค้างไว้แล้วก็ตัวเลขเลือกเลย เสร็จปุ๊บกดปุ่ม I มันจะเป็นการยืนยันนะฮะ อันนั้นก็สะดวกดีนะจริงๆแล้ว คือแบบว่ามันใช้คีย์บอร์ดกดไม่ต้องใช้เมาส์ แต่ใช้เมาส์ก็ก็สะดวกดีแหละนะฮะ <laughs> อ้าวถ้าแบบนี้ถ้าสมมุติว่าใน เอส ยู มันกินอาหารได้แล้วอะผมกำลังพูดถึงเอ่อพวกอีเวนท์ที่เป็น เอส ยู อีกทีหนึ่งครับ อย่างเช่นมิติระนาบบรรลัยที่สิ้นสุดที่ผ่านมา
捕獲マーク起動。愉快な。
反撃の時間です。
ถ้าสมมุติว่าใน เอส ยู มันกินได้ แล้วในนั้นมันกินได้ด้วยไหม มันน่าจะกินได้นะ เออ แล้วมันก็ดูน่าจะเก่งด้วย อืมซัมโป แล้วก็แต้มเทคนิคหมดแล้ว ขอสักหน่อยเติมเติม คือมันจำกัดการกินไหมมันไม่จำกัดใช่ปะไม่มี ยู ไอ ที่บอกจำกัดการกินด้วยนะฮะ เนี่ยมันชุบได้หมดเลยเนี่ย โอ้แล้วฟื้นพลังงานก็ได้ ฟื้นฟูแต้มเทคนิค อาหาร อาหารดูน่า น่ากินขึ้นมากนะครับ หลังเล่นโหมดนี้ อาหารทุกอย่างดูน่ากินไปหมดเลย คือที่ผมเอา Silver Wolf ออกไปเพราะว่าไม่ว่าเราจะใช้ Silver Wolf หรือ Pela สุดท้าย Silver Wolf นางไม่ตีจุดอ่อนของดาบอยู่ดีอะดังนั้นก็เลยไม่มีความจำเป็นที่เราต้องใช้ Silver Wolf เลย ซึ่งถ้างั้นถ้าเอาลดถ้าพูดเรื่องแค่ลด defense นะผมว่า Pela ก็ใช้งานง่ายกว่าปะแล้วอย่างน้อย Pela มีแช่แข็งด้วยครับ ถ้าพูดถึงเรื่องที่ว่าศัตรูมีจุดอ่อนแค่บางจุด อย่างเช่น มีจุดอ่อนสายฟ้าไม่มีจุดอ่อนลม แต่มีจุดอ่อนควอนตัมอะไรแบบเนี้ยอ่า Silver Wolf ก็จะนับว่าดีกว่าไปอีกเรื่องนึงนะครับ แล้วแต่ละกัน แต่ Pela คือลด defense หมู่ไง ก็ไม่เลวปะเออลบล้าง Suspicion Path Resonance ครับ แรง อันนี้ดีกว่า รางวัลเชื่อมโยงครับ มาอีกรอบนึง Attack โอเคก็ได้ แต่อยากได้ความเร็วอะ เอช พี เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ต้องใส่ความเสียหายสายฟ้านี่หว่า เออผมลืมไปเลย เราต้องใช้ความเสียหายธาตุลูกแก้วอะลืมลืมลืมส่วนนี้ เอช พี เกลือนะครับ ได้ไปควอนตัม ควอนตัมไม่มี dot นะ อืม โอ้โห defense อัตราคี damage คีแล้วได้ Attack what the เอาให้ใครใส่อะให้ เอ็ม ซี เหรอ <laughs> เอ็ม ซี ก็ใส่ได้นะนะครับ เราไป buff buff ทีมไฟอะแต่มันไม่คุ้มปะเออใช่
反撃の時間です。
แล้วมันมีอาหารที่ลดโอกาสที่ศัตรูจะเจอเราด้วยนี่นะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับ เออ แล้วอันนั้นใช้กับ Trotter ได้หรือเปล่า stage Trotter ใน Swarm น่าลองอีกแล้ว คือไม่รู้เหมือนกันฮะ เพิ่งนึกออกเมื่อกี้เลย ตึม เรียบร้อยเฟืองฟูเผชิญต่อสู้เผชิญได้ของดีกว่า แถมเราเล่นได้ไม่ยากด้วย เพราะเราโคตรเก่ง ชนะภายในสี่รอบนะครับ เอ้า แล้วดันเป็นตัวไฟ ก็ไม่ติดไฟอะดิ แต่โดนแช่แข็งไปก่อน แล้วคือพวกลบล้างมันยิ่งตึงเลยนะฮะยิ่งโดยเฉพาะตอนที่แบบว่าเล่นกับแช่แข็งอะคือสมมติเบรกศัตรูแล้วแบบศัตรูติดแช่แข็งใช่ไหมศัตรูมันจะเข้า turn สอง turn แบบติดกันไวๆเพราะว่าระยะเวลาที่โดนหน่วงจากแช่แข็งมันคือมันสั้นนิดเดียวเองอะอืมก็กลายเป็นว่าศัตรูมันจะโดน dot แบบ turn หนึ่งเสร็จปุ๊บหลุดจากน้ำแข็ง แล้วก็โดนต่ออีก turn เลยครับ ดังนั้นพวกโจมตีแช่แข็งเองก็ใช้ได้นะครับและใช้ได้ดีเลยด้วย ยิ่ง combo กับแบบ dissociation ไปเลยก็เก่งเก่งจัดเลยฮะ มันก็มีวิธีเล่นเนี่ย แต่ว่ามันก็จะทำให้ศัตรูเสีย turn ไวมากนะครับ ดังนั้นก็ระวังจุดอ่อนน้ำแข็งนะครับ แล้วเรามีเบรกกระจายจากลบล้างด้วยใช่ไหมล่ะดังนั้นก็เลยแบบ โอ้โห โคตรเดือด ปิติสุขหน่วง action นะครับ
紳士継襲よ。
นะครับกล้าเปิดลด defense ก็ได้แหละ แต่แบบผมว่าไม่จำเป็น
さようなら。
เข้า turn น่าจะตายพอดี เรียบร้อย แล้วก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สวยล่าสังหารหรือเบิ้ลพรล่าสังหารดีกว่า เพราะว่าเราพรครบแล้วนะครับ เราไปเล่นอย่างอื่นได้ มา Attack ความเร็ว เฮ้ย เดี๋ยววันนี้มันของโคตรดีทุกคน ขอแค่มันลงความเร็วเยอะๆอ่ะ ใช่เลย ใช่เลย อันนี้แหละ เอฟเฟกต์ธรรมดาอีกแหละ ได้เป็นจินตภาพอีกแล้ว ไม่นะ ไม่นะ เฮ้ยแต่อันนั้นดีจัดเลยฮะ มาลองดูกันก่อนปะลองลอง เอ้ย ไปลองทีเดียวดีกว่า นะครับ ตอนสรุปแบบสรุปผลประกอบการ <laughs> สรุปผลประกอบการนะฮะ ราคาเนาะ อ่ะ เอาไปเลย สองร้อย ซื้อขายไม่มีตังค์แล้วฮะ อีเวนต์ดีกว่า นี่แหละผมกล่าวไปแล้ว เห็นไหม ถ้าสมมติผมหยิบ เอ่อ Dimension Dice เมื่อกี้มาคือแบบแตกเลย อดใช้ ส่วน Nidis เราก็ข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่านั่นแหละ เราพอลบล้างครบแล้วอ่ะสิบอัน ใส่ๆบ้านเหลือตังค์สี่สิบนะครับ ไปทำอะไรต่อ ดูเลยแล้วกัน กด buff มาหนึ่ง กด stun ไปสอง เสร็จปุ๊บเปิดด้วยคาฟก้า เฮียสวยงาม โอ้โห มันจะเจ็บอยู่ ค่อยๆฟาร์ม suspicion กันไปนะครับ ยี่สิบสาม stack สามสิบสาม ห้าสิบฮะ แล้วก็ปั่น ว้าว จินตภาพ ต้องลุ้นให้น้ำแข็งไปโดนอะต้องลุ้นให้แบบจุดอ่อนน้ำแข็งติดนะฮะ ซึ่งยังไม่มา อันนี้โดนหรือเปล่า โดนแล้ว แล้วก็ turn ของเปล่าจะอยู่ในอีก ยี่สิบ action ซึ่ง ultimate ได้แล้วเรียบร้อย Formation Core แตก
内捕獲マーク、愉快 な反撃の時間です。
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพลงสวยอยู่ขึ้นมาเลือดเต็ม <laughs> Formation Core โอ้ย เราแช่ครับก้าเฉย เพลงหนึ่ง ที่เหลือเป็นสายฟ้ากับจินตภาพครับก้าลุยเลย โอ้ แตกอีกหนึ่ง <laughs> แล้วพอ Suspicion เก้าสิบเก้า stack ก็คือ โดนเผาทีละครึ่งหลอด โอ้สุดไม่รอดแล้วนั่นน่ะ
愉快な反撃の時間です。
อีก turn หนึ่งคือคือแตกเลย เอา
答えられなく。
อดเล่น <laughs> Suspicion เก้าสิบเก้า stack แรงเกินนะฮะ มา เกลือไม่เกลือ Def โอ้ Attack อัตราสร้างสถานะ อยากให้มีความเร็วด้วยดิ Defense damage ไฟด่านนี้ อีกรอบหนึ่ง เอช พี อ่า Attack Attack อัตราคีเหรอ Attack ความเร็ว เฮ้ย ก็ ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่ อืม ไม่ค่อย work เท่าไหร่เลย อีกรอบหนึ่งนะครับ รอบสุดท้ายละ ลบล้าง อีกครั้งหนึ่ง ผมว่า Pela work นะ จริงๆ แต่ถ้าสมมติคุณผู้ชมมีใช่ไหม ใส่ลบล้างอีกคนหนึ่งไปก็ได้นะครับ ลูกาเงี้ย ผมยังไม่ได้ทำมาดิ แต่ถ้าตัวละครที่อยากเอามาเล่นเฉยๆ แล้วก็ผมอยากเอา โทปาสไปเล่น เพราะว่าเล่นสนุกมากเลยนะครับ เวลาเห็นนัมบี้โดดออกไปแล้วก็ตุ้มตามตุ้มตามอะคือแบบโคตรเดือดชอบมาก ยิ่งเวลา combo กับแบบว่าเซเวอร์วูฟอะคือ เบรก unit ไฟนางแบบเวอร์มากเลยนะโทปาสก็โดดออกไปทีนึงอะคือสอง unit สอง unit สอง unit รัวๆฮะโคตรเก่งเครื่องฟูมาก่อนครับ เออ แล้วจริงๆโทปาสดีตรงที่เทคนิคต่อสู้นางโกงนี่เพิ่ม drop ใช่ปะเพิ่มเงินเพิ่มปริมาณเงินที่ศัตรู drop ได้นะครับ ก็แล้วแถมมีโอกาส drop วัตถุหายากด้วยนะครับ ก็ดีเลยปิติสุขฟื้นฟูแต้ม skill อันนี้ก็ก็ใช้ได้นะนะครับแบบเดือดๆเลยปึ๊บ buff มาอีก แล้วแถมนางกดได้เรื่อยๆใช่ไหม <laughs> เพราะว่า มันกินอาหารได้แล้วอะฮะก็คือกด chill เลย กดเกินในกระเพาะอาหาร กดทักษะต่อสู้รัวๆ เทคนิคต่อสู้สิ
落ち着いて。
เฮ้ย นี่มันคู่หูปืนนี่หว่า เอามา นั่งใช้ปืนอะไรอะของคาฟก้าใช้อูซี่ใช่ไหมแบบ เอ่อ ไม่แน่ใจแต่ว่าปืนมันเป็นทรงอูซี่อะ submachine gun เอส เอ็ม จี ของโทปาสดูแบบปืนไฮเทคอะ <laughs> ปืนอะไรไม่รู้แต่ดูไฮเทคมาก นั่นแหละฮะ ลบล้าง ไปต่อ ลบล้าง ไม่มีเครื่องฟูอก็ได้ ถ้าแต้มเทคนิคหมดก็กินโอ้โห โคตรเดือดแบบเป็นทรงปืนพกปะน่าจะทรงปืนพกนะครับ ปืนประเมินคะแนน <laughs> ไม่น่าใช้ <laughs> เจ้าหน้าที่อาวุโสโดนแน่ โทปาสแบบว่าขยี้ยับอะ หนึ่งทีก่อน สอง
立ちなさい。
สาม
立ちなさい。落ち着いて。
เรียบร้อยมาไหนไหนไหน อีกสักหนึ่งแผ่นละอีกสักหนึ่งแผ่นละ เราจะได้อะไรกันเฮ้ยเราได้ suspicion มา เออแลกก่อนมา ไปหนึ่งก่อน ไปหนึ่งก่อนคือไปก่อนหนึ่งอัน defense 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 attack เกือบ defense ล้วนแล้วไงเมื่อกี้เสียดายเลยเสียดายเลย เมื่อกี้ถ้า defense อีกอันหนึ่งนี่บิงโกแล้วนะแม่ชวดรางวัลเลยฮะ แย่เลยแย่เลย buff มาแล้วก็ยิงไปก่อน
痛い。
เปิดด้วยสายฟ้าเข้าไป สุดเดือดสุดตึง เราได้ลบล้างครบสิบอันแล้วนะครับดังนั้นก็ไปเฉลี่ยถลายอีเวนต์เลยก็ได้ ซึ่งอันนี้ก็คือความฝันของสังคม ได้นะวัตถุ อันนี้ไม่ซีเลย มา
前の方もの問い合わせ。
รูมาตอน Spectral Envoy ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด Yeah ในที่สุดก็จำชื่อเจ้าได้แล้ว ฮ่าฮ่าแกโดนเขียนได้โน้นแน่
痛い。
เปิดไฟเลยละกัน โอ้ แหมโชคดีนะ เมื่อกี้พี่เฉินเพิ่งกลางอาณาเขตนะครับ เลยต้านทานซีซีเมื่อกี้หมดเลย ไม่งั้นเมื่อกี้หน้ามืดกันทั่วหน้าเลยนะแบบว่าสี่คนนะหน้ามืดสี่คนเลย เอ๊ะ ความทรงจำนี่ก่อนมา เพิ่มอัตราสร้างสถานะใช้ได้ใช้ได้แลกมาฮะ อ้าว relic เต็ม what <laughs> จะบ้าตาย ขออนุญาตถอดแยก relic ส่วนเกินนิดนึงนะ เอ่อถ้างั้นผมย่อยอันที่มันถอดในนี้ไม่ได้ด้วยหรอ ใช่หรอ เดี๋ยวนะ เอาแล้วมันกดดูตรงนั้นไม่ได้อะเข้ากระเป๋าแล้วมันอันนั้นไม่ได้อะอ๋อนี่ไงถอดแยกอยู่ตรงนี้ โอเคมาแล้วเจอแล้วเจอแล้วนะครับสี่ดาวสามดาว แล้วก็เลือกทั้งหมดไปลุย กลายเป็นเศษ relic ไปซะน่ารักกดต่อฮะ ฟึบ damage quantum เอฟเฟกต์ทำลายล้าง damage quantum what the นี่อะไรกัน อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่าจะเอาไปให้เราใส่ให้เซเล่อะไรกันครับเนี่ย แล้วก็ คนดีแห่งกาแล็กซี่โจมตีหกครั้งแช่แข็งไป เพราะของที่ต้องการก็ครบแล้วแหละครีเมเตอร์อีกแล้วนะฮะ รับตังค์รับทรัพย์รับทรัพย์โทปาสอ่ะฮะ แต่แต้ม skill มันไม่พอเนี่ย
さようなら。
โอ้ย Formation คอแตก ผ่าน Resonance มา <laughs> แรงแรงแรงผ่าน Resonance รอบที่สอง
はあ。そうよ、一体。
โอ้เมื่อกี้ดาบสามเล่มปะ ก็ก็แรงนะ ถ้าสมมุติเข้าคาฟก้าเต็มๆอะล้มเลย แต่เมื่อกี้มีฟิวชั่นแทงไว้ให้นะครับ <laughs> ขี้โกงใช่ไหม yeah มาฮะสองอันสุดท้าย นั่นเป็นสายฟ้า เอ้า ไม่ใช่อันนี้ผิดอัน โถเอ้ย โถเอ้ย แอคแท็ก ไม่ใช่อันนี้ แอคแท็ก ไม่นะ พอดีนะครับ อัตราฟื้นฟูพลังงาน เออ อย่างน้อยก็ถึงจะไม่ตรงสายเท่าไหร่แต่เอามาถือได้ เอฟเฟกต์ damage จินตภาพอีกแล้วเหรอเฮ้ย damage ลม โอ้แต่อ๋ออัตราสร้างสถานะ เฮ้ยได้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  อันนี้ได้อันนี้ได้ เอช พี โอ้ my god เหมือนจะได้อยู่นะครับ เหมือนจะได้อยู่ ว้าว ยังไงทุกคน ผมเกลือไหมผมเกลือปะ ไม่เกลือปะใช่ไหมออกจะแบบดวงดี ดวงดีเลอร์สเอ่อขอสแกนจากเซต อันนี้ปะ กาโอไกก้า อันนี้นะครับ Defense Attack อัตราสร้างสถานะ อันนี้ป่ะที่เราเลงกันตอนแรก เดี๋ยวมันมีอันไหนบ้างนะ เฮ้ย จริงๆก็เยอะอยู่นี่หว่า นี่ไง Attack ความเร็ว เออ อันเนี้ยอันเนี้ยเนี่ย Attack ความเร็ว คืออยากได้ความเร็วครับ ความเร็วเราต้องเน้นไว้ก่อน อันนี้ใช่ไหมอ่ะ อันหนึ่งก่อนเลย มา ปุ๊บชึบปุ๊บเอฟเฟกต์ทำลายล้างเหรอโอ้ได้ความเร็วนิดเดียวเอง โอเคก็ถือว่า เอามาใช้ได้ ใช้ได้แหละ ใช้ได้ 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 เอฟเฟกต์ทำลายล้างอัตรา critical อย่างน้อยได้ความเร็วเท่าเดิมอ่ะโอ้ดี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 แหละ ดีแหละ อ่ะแล้วนี่ล่ะ damage ลม damage ควอนตัมจินตภาพ ควอนตัม attack attack สายฟ้า เอ้ามีผมมีเพิ่มสายฟ้าด้วยเหรอ อ๋อผมมีอยู่แล้ว แต่มันไม่มีความเร็วนี่หว่า ผมเลยไม่อยากเปลี่ยน อ๋อ แต่ว่าก็เอามาถือก่อนได้ปะเพราะอันเดิมมันก็แบบความเร็วสองนะ เออ ถ้าเปลี่ยนเป็นอันนี้น่าจะอย่างน้อยเอามาลุ้นอันเนี้ยครับ ออกความเร็วได้ปะล่ะ แล้วความเร็วแบบความเร็วล้วนไปเลย ได้ไหมได้ไหมมา โอ้โห attack flat แล้วลงอย่างละอันด้วยนะ เอช พี defense <laughs> อ่าไม่เป็นไร ถือว่า full build นะครับ relic แล้ว ทีนี้ก็ไปหาไปรีหาอันที่ดีกว่า ดีกว่าเดิม ไม่รู้ว่าแรงขึ้นหรือยัง เอาแต่ speed เหลือร้อยสามสิบสามจะบ้าตาย มันก็ไม่ trigger effect ตรงเนี้ยดิร้อยสามห้า อ๋อแต่ถ้าเข้า เอส ยู มันมี speed ให้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นใช้ได้ เออใช้ได้ยังใช้ได้อยู่ เอามาเล่นใน เอส ยู ก็ได้ แต่ไปเล่นปกติต้องใส่ตัวละครเร่ง speed ขึ้นมา แย่เลย ไม่เป็นไรฮะ เอาเดี๋ยวเน็ตเน็ตหลุดเหรอ แป๊บนึงนะเน็ตหลุดเฉยเลย โอเค กลับมาแล้วนะฮะ ก็ยังไงนะเมื่อกี้ อ๋อผมจะทำไอ้ก้อนนั้นให้ซัมโปต่อนะครับ อันเดิมเรามันแบบมุงมิงมากเลย อ่า เซต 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 อันนี้ เอ้ย ไม่ใช่เซตนี้ดิ เซตนี้ เซตอีกอันหนึ่งอันนี้นะครับ อัตราสร้างสถานะนะครับ ขอลงแบบห้าสิบอันได้ปะเอาอัตราสร้างสถานะล้วนไปเลยครับ ล้วนเลยนะ แบบแบบดินล้วนอะอะไรคือดินล้วนก่อน มา ลุย ลุยลงกันเดียวเอง อ่า อย่างน้อยอัตรา critical กับอัตราสร้างสถานะก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ก็ใช้ได้แหละ แล้วก็หา Attack สักอันหนึ่ง อันนี้ความเร็วสี่อ่ะอ๋อมันมีอันไหน Attack บ้าง ที่มีอัตราสร้างสถานะมีไหม อันนี้นะครับ แล้วอย่างน้อยลุ้นลุ้น speed ได้ปะผมขอลุ้น speed นะ ไม่มี <laughs> ทุกอันเลยได้ปะทีละอันมา อ๋อตามสถานะ Attack Flat ด้วย Flat อยู่แล้วนี่หว่า Defense Oh my god ขอ speed ไม่ได้เหรอ อัตราสร้างสถานะ อัตราสร้างสถานะ เอ้ย อันไหนก็เหมือนกันเนี่ยว่ะถ้างั้นเอาเอฟเฟกต์ทำลายล้างน่าจะดีกว่า แต่ว่าประเด็นก็คือตอนเนี้ยทรงเดียวกับคาฟกานะครับ speed เหลือหนึ่งหนึ่งสองเก้าแต่ถ้าสมมติผมอัพอันนี้ขึ้นมา จะได้ความเร็วอีกห้า ห้าหน่วยหนึ่งเฮ้ย พอดีเลยดิ ใช่ไหมงั้นผมอัพเลยได้อัตราสร้างสถานะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย เฮ้ย เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนรองเท้าอยู่ดีนี่หว่า ผมจะอัพอันนี้ทำไมวะ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ โอ้โห เมาจัด เมาเกิน โอ้ my god แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนอันไง ต้องไปทำเซตนี้อยู่ดี ผมทำเพื่ออัตราสร้างสถานะไม่มี speed เลยฮะ อ๋อ อันนี้ก็ไม่มี ถ้างั้นเอานี้มาถือแทน เมาเกินรับไม่ได้ <laughs> ทำทำไมอ่ะ อ๋อ ก็คือผมเออผมเปลี่ยนรองเท้าไปอันนี้ได้เลย ใช่ หรือว่านี้ดีกว่า แล้วก็เสื้ออัตราสร้างสถานะ แล้วก็มือถุงมือกับหัว หัวนี้ความเร็วสี่โอ้ซัมปูเปลี่ยนของง่ายกว่าคาฟก้าอีกฮะเอออัตราสร้างสถานะเก้าสิบสองเยอะไป เยอะไป แล้วตรงนี้ก็มีอีกนี่หว่า เออว่ะผมทำอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ย แต่อย่างน้อยก็คือคาฟก้าน่าจะได้ใช้เอฟเฟกต์ตรงนี้แหละ แล้วก็ซัมโปด้วย อ๋อแล้วสามสามเท่ากันเลย ต่างกันแค่ attack นะฮะ โอเค ประมาณนี้ไหม ผมว่าผม happy กับคาฟก้าเวอร์ชันนี้มาก ลองดูซิสักนิดนึงแล้วกัน เปลี่ยนมาก็ขออีกสักรอบ อันนี้แค่เอาไปดู full combo burst เฉยๆนะครับว่ามันโปปาโปปาจริงหรือเปล่า แต่น่าจะต่างกันไม่เยอะป่ะ มันได้แค่จากเดิมไม่มีเซต ตอนนี้ก็คือเป็นเพิ่ม Attack อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์จาก Attack สามพัน ขึ้นมาเป็นประมาณ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กว่า แล้วก็มี damage เพิ่มขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ เพิ่ม damage ธาตุอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ไม่น่าจะ Impact เยอะอะไรขนาดนั้น อืม ก็คือเปิดด้วยเปล่าลด defense เลย ปึ๊บเสร็จปุ๊บ เปิดมาด้วยลด defense ก่อน
捕獲マーク起動。
แล้วก็ซัมโปแปะ
愉快。
damage เพิ่ม เสร็จปุ๊บเอาไปปั่น
追加料金ですよ。
ก็จะได้ damage เฮ้ยหมื่นสามเลยเหรอ เอาว่า ก่อนหน้านี้เห็นใช่ไหมครับหมื่นหนึ่งตอนนี้ขึ้นเป็นหมื่นสามขอดู stat หน่อยร้อยสามเจ็ดนี่ไง ก็เลยได้โบนัสธาตุอีกสิบสองเปอร์เซ็นต์ด้วย ใช่ใช่ใช่เออดีว่ะ ดีมากเลย เอาว่า สมกับเป็น relic ที่อุตส่าห์ฟาร์มมา สบายใจแล้ว วันนี้นอนหลับแล้วทุกคน เออผมลองเล่นห้องนี้ให้จบไหมไม่จำเป็นครับ เดี๋ยวค่อยมาเล่นนอกรอบกันนะโอเค ประมาณนี้ไหมทุกคน ก็หวังว่าผม ถือว่าเกลือไหมไม่รู้นะครับ แต่ก็พอได้อยู่ ก็หวังว่าทุกคนจะพอได้อยู่เช่นกันนะครับ มีเวลาเยอะนะฮะ ไม่จำเป็นต้องรีบฟาร์มแบบผม <laughs> ผมแค่เอามายัดในวันเดียวเพราะว่าจะได้มาทำคอนเทนต์นี่แหละ ก็นะครับอย่างที่บอกไป หวังว่าผู้ชมทุกท่านนะฮะจะไม่เกลือแล้วกันนะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามเลย อ่ะฝากกดติดตามด้วยกันจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ HonkaiStarRail แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายฮะ